วันสองวันนี้นะครับได้ไปดูคลิปหลวงตารูปหนึ่งพูดถึงว่า ฆราวาสนั่นไม่ควรมาพูดธรรมะแข่งกับพระ เนี่ยฆราวาสเป็นเพศที่ต่ำถ้าอยากพูดถึงความเป็นพระอรหันต์ก็มาบวชซะเองสิอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าท่านจะประสงค์อย่างไรนะครับแต่ด้วยความเคารพผมก็ เคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่ว่าบางทีท่าน อาจจะเจตนาดีเห็นคนที่พูด หรือว่าแต่งตัว อะไรต่างแต่ผมเจตนาดีที่ประสงค์สำคัญคือไม่ได้จะแข่งกับพระอะไรเลยนะครับ ไปดูใน YouTube ช่องผมก็ได้มหากรุงฮะ ผมชอบบันทึกมาตั้งแต่เป็นพระแล้วแล้วก็มีผมบรรยายพระค้นได้เลยฮะคำว่าเมื่อเราบวชมหากรุงหรือมหากรุงเมื่อเราบวชจะขึ้นคลิปผมตอนเป็นพระเยอะมากเลย ผมก็ ถือโอกาสสร้างปัญญาบารมี ครับแม้ว่าจะสึกมาแล้วนะฮะ แต่เป็นพระผมก็พยายามจะสร้างทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี10ประการพยายามสร้าง แม้สึกมาแล้วจะไม่ให้ดำเนินปัญญาบารมีต่อ ก็ ผมไม่ตัดทางตัวเอง นะครับแต่บางคนท่านรูปนั่นท่านอาจเจตนาดีว่าฆราวาสอาจจะยกตัวเสมอพระไปพูดธรรมะทำไมเป็นหน้าที่ของพระเขา ความจริงแล้วในสมัยพุทธกาลนะครับ ก็มีอุบาสกอุบาสิกาที่ได้รับยกย่อง เลิศในทางธรรมกถึกคือกล่าวธรรมะพระองค์ยกย่องเลยนะครับ ในส่วนอุบาสกเช่น นายอะไร และอุบาสิกาคือนางขุชชุตตราเป็นหญิงค่อมเลยนะฮะ กล่าวธรรมะดีเลิศเยี่ยมมาก ให้คนถึงอริยบุคคลหลายคนเลย โดยเฉพาะนางสมวดีเนี่ยถึงอริยบุคคลเพราะนางขุชชุตตราหญิงค่อม นะแล้วก็ในส่วนของอุบาสกก็มีพระองค์ยกย่องนะครับผู้กล่าวธรรมะนี่เพราะฉะนั้นหลวงตารูปนี้ไม่รู้ว่าท่านเจตนาอะไรนะฮะ ชื่อหลวงตาใน TikTok นะครับ ท่านอาจจะนาอะไรไม่ทราบ แต่ว่าการที่บริษัทสีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาช่วยอย่างเงี้ยดีเพราะธรรมะ เป็นบรมสมบัติของโลกคือธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสัจธรรม เป็นสมบัติอันประเสริฐของชาวโลกเลยนะฮะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งยิ่งเผยแพร่ไปยิ่งไพศาลอะไรยิ่งมั่นคง ยิ่งเป็นแสงสว่างไพศาลเหมือนกับเรามีแสงเทียนเขามี แค่แท่งเทียนเราไปให้แสงต่อเขาต่อไป เป็นการสร้างปัญญาบารมีซึ่งผมเห็นด้วยประจักษ์ตัวเองว่าเป็นการสร้างบารมีในส่วนปัญญาบารมี เป็นการสร้างบุญในส่วน ธรรมเทศนาหมายบุญที่การกล่าวธรรมจำแนกแจกธรรม เนี่ยไม่แต่เทียบกับพระไม่ได้แข่งพระไม่ได้แข่งดี อันนี้คือ เป็น ใจที่เป็นกุศล นะครับ ไม่ได้เชื่อเจตนาจะไปแข่งกับพระท่านคิดไปเองหรือว่าอะไรหรือว่าท่านไปเห็นคนอื่นนะฮะซึ่งปัจจุบันมีเยอะฮะซึ่งคลอด 25,000 ถึงพระนิพพานอันนี้ผมพูดไปแล้วแก่พระประวัติไปแล้วว่า พระนิพพานเลยตีเป็นราคาไม่ได้เลยแสดงว่านี่ยังหลงวัตถุหลงเงินอยู่นี่ผมก็เป็น มือเป็นไม้ให้พระ แต่ยังว่าล่ะครับความเห็นปัจจนะนี่ต้องกล่าวเลยว่าไม่ได้จะแข่งดีกับในการกับพระนะฮะ ที่จะพูดในวันนี้คือ นึกถึงพระพุทธพจน์ว่าการยานการีการยานังทำดี ดี แต่